จัดเดินแบบแบบชิลๆเล็กๆสรุปว่าทุกคนจัดเต็มมากเสื้อผ้าหน้าผมเต็มแล้วก็ความมั่นใจของนางแบบเนี่ยเต็มมากๆสวยมากทุกคนเลยแต่วันนี้เราก็สวยกันแม่เอากักบ้านนี้ค่ะเอาบ้างมีบ้างคุณแม่มันมีเรียนมันมีเวลาดูแลตัวเองแค่ไหนก็ มีเวลาดูแลตัวเองตอนที่ลูกไปโรงเรียนแล้วกันค่ะใช่ก็ทุกวันนี้พยายามจัดตารางให้ทุกอย่างมาแล้วกันก็เวลาลูกไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเราต้องเราต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อที่จะพอลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วไม่ต้องกลับไม่กลับมานอนต่อหรือว่าไม่กลับมาเหนื่อยที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็หาเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นเลยอลคอจะติดก่อน้น้องสามขวบสาอ่อสี่เดือนแล้วค่ะนเดือนใช่ค่ะเรียกว,ว่าแบ่งเวลา ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าถังมากขึ้นแล้วสำหรับการดูแลลูกด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยตอนนี้คืลูกอยู่ยูกับเราที่ฝันฝันก็เค่ะคดีเป็นไงบ้างคะคดีีหรอคะอ๋อคดีเงียบไปแล้วค่ะใช่ค่ะไม่มีอะไรที่แบบดำเนินการต่อหรือว่าทำอะไรต่อจากใช่ไมถูพองันนี้ไม่ทราบเรื่องขบวนการของด้านนั้นเหมือนกันนะคะต่ว่ากตอนนี้ก็เงียบไปแล้วทางนาเราก็ไม่ได้ไม่ได้การูถึง เคยถามถามไปแหรอไม่ได้คำตอบอะไรก็เลยแบบโอเคช่างมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอกไปด้วยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทางเขาคิดเห็นยังไงไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้คุยกันเลยค่ะอันนี้อาจจะภายในไปนิดนึงโอเคโอเคแต่เราโอเคกับการที่เราได้ดกรเกมลูใช่ค่ะแฮปปี้ที่ได้ได้อยู่กับน้องกุ๊วัน แล้วแต่โมเมนต์ค่ะบางโมเมนต์ก็รู้สึกว่าหนักแล้วก็เหนื่อยมันก็มีบ้างน้อที่เรารู้สึกเออเหนื่อยแบบหนักจังเลยทำไมต้องทำตรงนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขแล้วก็รู้สึกโชคดีที่ได้เป็นคนเลี้ยงดูเขาได้ได้ดูเขาเติบโตได้มีเวลาอยู่กับเขาเรียกว่าลูกเู่กับเราตลอดทำให้ลูกติด <laughs> ติดมไปไหนใช่แต่ว่าโชคดีที่เหมือนน้องเข้าใจเวลาบอกน้องามาทำงานอะไรย่างเงี้ย ก็จะแบบโอเคได้มันนี่ไปทำงานนะแล้วเดี๋ยวจิ้นจะรออยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเขาก็รู้ว่าเหมือนเราเลี้ยงเขาคนเดียวถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะเลี้ยงดูเขาไม่ได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าน้องไม่ไม่ลองแง่ตามไาสอนไหมเข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจทุกอย่างเวลาไปเที่ยวโอ้โหเที่ยวบ่อยเที่ยวบ่อยมากเพราะอยู่กันสองคนแล้วเหมือนแบบอยากไปไหนก็ไปอยากทำไรก็ทำเลย คนมาตีหรือยังเขามีแล้วแอ่อกุหลาบนี่ซื้อให้ตัวเองหรือใครซื้อที่ร้านส่งมาให้ร้านส่งมาให้ค่ะเราก็แบบเออแอบแอบน้อว่าแบบเออเรามีคนส่งกุหลาบมาให้แต่จริงๆคือร้านส่งมาให้โปรโมทให้เขาไม่ใช่หนุคนที่เคยอยู่หรอไม่ใช่ค่ะเป็นไงตอนนี้เราเปิดใจแล้วใช่ค่ะเปิดใจแล้วเปิดใจความรู้สึกที่เปิดใจมันต้องมีแอร์สกีนึ้นไหม ก็สกีนหนักมากค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วครามีลูกด้วยการที่เราจะเอาใครอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตเรามันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเขาหรือว่าเราโอเคกับเขาหรือเขาโอเคกับเราแต่มันต้องเหมือนแบบว่าเขาโอเคเขาครอบครัวเราด้วยเขาโอเคกับน้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะต้องต้องเหมือนทุกอย่างต้องค่อนข้างลงตัวถึงจะโอเคอะไรเงี้ยค่ะกับคนนี้เราอะไรที่ทั้งที่เรารู้สึกว่าเปิดใจเพราะว่ากำแพงมันต้องสูงและมันต้องหนาคนนี้ทำไมเขาทะลายกำแพงเชลิได้ ที่ร้านทำไมไม่ไม่ไม okay, right. ่เพราะว่าไม่ได okay, ้ร uh ู huh. ้สึกว่าตัวเองมีกำแพงขนาดนั้นค่ะโอเคมันอาจจะมีการสปีนมากขึ้นอาจจะช่างใจมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตั้งกำแพงขนาดนั้นรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้แต่ว่าการที่การที่เขาจะก้าวข้ามเข้ามาในชีวิตเราได้ขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรดีที่ทําให้เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราโอเคเราแฮปปี้ล้วคนรอบตัวเราแฮปปี้เราลูกเราแฮปปี้ ปีกันทุกฝ่ายตอนนี้ก็คือเป็นแฟนแล้วสุดขานะก็ขนาดนี้แล้วเป็นแฟนแล้วแหละก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นแฟนแล้วค่ะแล้วจะเปิดตัวไหมคะแบบว่าลงรูปให้เป็นแฟนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ที่เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเปิดสักซักแล้วความรักครั้งนี้เราคาดหวังขนาดไหนไม่คาดหวังคาดหวังอะไรทิ้งหวังเรจะไม่คาดหวังอะไรให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสติละกันมีสติมละกันใช่ไทเราเคยอจ่เรียนกั่ข้อ่ะใช่เขาก็รู้ว่าแบบอดีเราเป็นอ้างเปนการใช่นะวการเสมม่ไม่ได้เขาายวุิการอไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่มีวัจีบมั้ เพื่อนแนะนำมาเลยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องใช้เวลาบอกไม่ได้แฮปปี้ทุกอย่างี่ชายก็คนี่ชาก็ดูไปเรื่อยๆค่ะอันนี้บอกไม่ได้ใช่เพราะว่าก็เิ่งเริ่มงก้นเนาะ ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแล้วอะค่ะก็ตัดขาดกันไปทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วุ่นวายอะไรกับชีวิตของกันและกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปคิดทางอันนั้นอีกวแสดงว่าลูกเป็นสิ่งเชลีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วก็คือดูแลรักษาเกิดขึ้นค่ะดีเชลีมากวันนี้เห็นชลีมีความสุขเลยขอบคุณค่ะแล้วก็สดใสพูดไปหัวรอไปนี่แสดงว่าสวยก็ เราดนก็ปิดเค่ะอันนี้นะคะหมดภนึ่งสองสามเียวท่าไได้นะคะ